นะ วันนี้ คณะผู้บริหารของเราก็ได้มานั่นก็คือ วันนี้ เราอยู่ที่นี่ก่อน โหลโหล
เป็นผู้จัดการโรงเรียนอุ่นอารีวิทยา ในโอกาสนี้เนี่ยขอให้ความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับ คณะของคุณณัฐ
เลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก มอบอุปกรณ์การเรียนการสอน และมอบทุนการศึกษา ร่วมสมทบทุนนะครับ โดยมีการร้องเพลงทุกๆวันพุธพฤหัสเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ ศูนย์ศูนย์ฟุตพาร์คนะครับ ถือเป็นกำลังใจที่ดีให้ความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนสอนให้ครบมากยิ่งขึ้น ผมแนะนำตัวแทนของน้องนะครับ ให้เติบโตเป็นบุคคลที่ดีในอนาคตมากขอบคุณมากครับ
สอง สาม ได้ไหม โน่นทางด้านโน้นก็มีนะใครใครจะเอาหมูทอดมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงผมนี่เราไม่ห่วง เพราะได้อาหารแล้วนะครับอนุบาลก็เดินกลับไปที่ห้องอาหาร ไปรับประทานอาหารเลย มีอยู่ ยังมีอยู่ อ่า ไป มานี่เลยปสามมานี่เลยครับ ทุกเสียงนะ จริงๆอะไรดูเยอะนะ จริงๆตรงนั้นเลยนะ
สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์ธรรมยางกูนะครับ เป็นผู้จัดการของโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการครับผม สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ทางเซ็นทรัลกรุ๊ปของเรานะครับ ก็มีการทำ ซี เอส อาร์ กับโรงเรียนอุ่นอารีวิทยาจังหวัดสมุทรปราการนะครับ เราชื่อโครงการว่าโรบินสันปันใจนะครับ มีการจัดเลี้ยงอาหารกลางวันของเด็กนะครับ แล้วก็มีมอบสื่อการเรียนการสอนให้กับน้องๆ แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับ เนื่องจากมันจะมีกิจกรรมวันเด็กนะครับ เราก็ขออนุญาตมอบสิ่งนี้นะครับให้กับทางโรงเรียนเพื่อพัฒนาชุมชนนะครับ แล้วก็เพื่อพัฒนากับน้องๆที่จะเป็นอนาคตของชาตินะครับในลำดับต่อไปครับผม เนื่องจากกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันเด็กแห่งชาติใกล้ๆนี้นะครับทางโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการนะครับก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อรับรองน้องๆนะครับในจังหวัดสมุทรปราการนะครับได้มาร่วมกิจกรรมนะครับทำร่วมกันภายในงานนะครับมีของแจกนะครับมีเงินรางวัล แล้วก็มีกิจกรรมที่เพิ่มเติมทักษะให้กับน้องๆมากมายเลยครับที่ศูนย์การค้าโรบินสันสมุทรปราการชั้นสามนะครับผม